สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกๆคนครับ มื้อนี้มาในช่อง เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับเปิดช่องมือแรกแหกหมานเป็นคลิปแรกแหกหมานนะครับ อยู่ในสำนักงานนะครับพี่น้อง มื้อนี้กะสิถ่ายลงคลิปเป็นคลิปแรก นะครับกับการ นะครับตั้งช่องของ เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ มื้อนี้ก็ อยู่ในสำนักงาน นะครับฝนตก ปล่อยๆนะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับมื้อนี้ก็ เป็น บรรยากาศ เงียบเหงา นะครับบรรยากาศเงียบเหงา นะครับอยู่ในสำนักงาน ซึ่งเป็นคลิปแรกเด้อ พี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กับช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับ ในช่องนี้นะครับเป็นช่องแรก ก็ว่าได้ นะครับ เป็นวิดีโอ คลิปแรกก็ว่าได้นะครับกับอยู่ในสำนักงาน นี่ครับรอบๆสำนักงานฝนตก อาจสิชื้นแฉะไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเพราะว่า ฝนตก นะครับ โอ้ นี่ครับ แล้วฝนตกปล่อยๆนะ นี่ครับ อยู่ที่สำนักงาน นะครับ โทรศัพท์กับกล้องหลังบ่ได้เด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้อยู่ สำนักงานนะครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน เป็นคลิปแรก ก็ว่าได้ นะครับ เดี๋ยวสิมี นะครับมีคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งหลายอยู่ ต่อไปเฮ็ดช่องละ เป็นคลิปแรก ครับอย่าลืมกดติดตามให้มันฮอด200ไวๆ พอได้ไลฟ์สดนะครับทักทายพี่ทักทายน้อง นะครับ เบิ่งฝนตกพี่น้องเอ้ย หน้าฝน นะครับ หน้าฝนครับ นี่ ในรอบๆบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ คลิปแรกแหกหมานนะครับ ให้พี่ให้น้องเพื่อมาติดตามนะครับ เป็นคลิปแรกก็ว่าได้ ก็เว้าบ่เก่งดอกพี่น้อง ก็เว้าง่ายๆซะ คือว่าเป็นนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ ถือว่าเป็นยูทูบมือใหม่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องมากดติดตามนะครับ กดให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ ต่อไปเดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิเฮ็ดคอนเทนต์หลายอย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายอย่างนะครับ หลายอย่างแท้ บ่ว่าจะเป็นคลิปคอนเทนต์เล่นนะครับ คอนเทนต์กิน คอนเทนต์ไปเบิ่งหลายอย่างหลายแนวนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คลิปแรก สิพาเบิ่งรอบสำนักงานคลิปต่อไป แต่ตอนนี้ขอให้พี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อครับ เพื่อหยังวะติ เพื่อเปิดการค้าการมองเห็นนะครับ เปิดการค้าการมองเห็นก็อย่าลืมพี่กับคุณน้อง อย่าลืมพี่ลืมน้องเด้อนะครับ กดติดตามให้กับหมอลำเฮาได้นะครับ นี่ก็อยู่รอบๆสำนักงานนะครับ นี่ อ่ะ คลิปนี้ก็สิขออันอวยลงนะครับ จั่งไปพ้อคลิปต่อไป สิเฮ็ดคลิปหลายๆให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ยูทูบมือใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง จั่งกดติดตาม จั่งติดตามคลิปต่อไปครับ